ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 16 หรือไดกิ้นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลปี 2021 ในสัปดาห์ที่ 2 ณ อาคารนิมิบุตรกรุงเทพมหานคร ผลการแข่งขันในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 มีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันค่ะ ผลเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ การแข่งขันคู่แรกเป็นการแข่งขันประเภททีมชายค่ะ เวลา 9 นาฬิกาเป็นการลงสนามของทีมสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีลงสนามพบกับสโมสรปรินซ์วีซีผลการแข่งขันนะคะ นครราชสีมาค่ะ เป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-1 เซต ด้วยคะแนน 25-22 22-25 25-23 และ 25-20 การแข่งขันคู่ที่ 2 เป็นการลงสนามของทีมหญิงค่ะ เวลา 12 นาฬิกาเป็นการลงสนามของทีมสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีลงสนามพบกับสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคค่ะ ผลการแข่งขันนครราชสีมาเป็นฝ่ายพ่ายให้กับสุพรีมไปค่ะ 1-3 เซต ด้วยคะแนน 23-25 25-23 20-25 และ 18-25 เวลา 15 นาฬิกาค่ะ เป็นการแข่งขันคู่ที่ 3 ประจำวัน โดยเป็นการแข่งขันประเภททีมชายค่ะ ระหว่างสโมสรพิษณุโลก VC ลงสนามพบกับสโมสรแอร์ฟอร์ซ ผลการแข่งขันค่ะ สโมสรแอร์ฟอร์ซเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-1 เซต ด้วยคะแนน 25-23 23-25 25-22 และ 25-16 และการแข่งขันคู่ที่ 4 ประจำวันนี้ค่ะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นการแข่งขันประเภททีมหญิงค่ะ ระหว่างสโมสรโปรเฟกวีซีลงสนามพบกับสโมสร RSUVC ผลการแข่งขันคู่นี้เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ โดยสโมสรโปรเฟกวีซีเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-2 เซต ด้วยคะแนน 25-21 23-25 25-19 22-25 และ 15-10 สำหรับการแข่งขันในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 2 นะคะ การแข่งขันมีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันค่ะ ไปเช็คผลการแข่งขันกันเลยนะคะ คู่แรกค่ะ เวลา 9 นาฬิกาเป็นการลงสนามของทีมวอลเลย์บอลชาย ระหว่างสโมสรวิสาขา ลงสนามพบกับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดวีซีค่ะ ผลการแข่งขันค่ะไดมอนด์ฟู้ดวีซีเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-15 25-18 และ 25-23 13 คู่ที่ 2 ประจำวันนี้ค่ะยังคงเป็นการแข่งขันประเภททีมชายนะคะ โดยเป็นการลงสนามระหว่างสโมสรเกษตรศาสตร์ VC ค่ะลงสนามพบกับสโมสรมหาวิทยาลัยเอเชียเกาะกูดคาบาน่าผลการแข่งขันค่ะมหาวิทยาลัยเอเชียเกาะกูดคาบาน่าเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-0 เซตค่ะด้วยคะแนน 25-20 25-15 และ 25-13 การแข่งขันคู่ที่ 3 ประจำวันนี้เป็นการลงสนามของทีมวอลเลย์บอลหญิงค่ะระหว่างสโมสรทรีบอร์ดแบนนครนนท์ลงสนามพบกับสโมสรไดมอนด์ฟู้ด VC การแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนานเข้มข้นค่ะโดยจบการแข่งขันทรีบอร์ดแบนนครนนท์เป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-2 เซตค่ะด้วยคะแนน 16-25 25-14 25-17 21-25 และ 15-12 การแข่งขันคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 2 ค่ะเป็นการลงสนามของทีมหญิงระหว่างสโมสรสมุทรปราการ VC ลงสนามพบกับสโมสรขอนแก่นสตาร์ VC ผลการแข่งขันค่ะสโมสรขอนแก่นสตาร์ VC เป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-14 25-14 และ 25-18 จบการแข่งขัน 2 สัปดาห์ค่ะเราไปดูสรุปคะแนนกันนิดนึงนะคะอันดับ 1 ประเภททีมชายค่ะ ไดมอนด์ฟู้ด VC มี 6 คะแนนซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 2 นะคะนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะมหาวิทยาลัยเอเชียเกาะกูดคาบาน่ามี 5 คะแนนอันดับที่ 4 Prince VC มี 3 คะแนนอันดับที่ 5 สโมสร แอร์ฟอร์ซ มี 3 คะแนนค่ะอันดับที่ 6 สโมสรวิสาขามี 1 คะแนนอันดับ 7 ค่ะพิษณุโลก VC ยังไม่มีคะแนนนะคะและอันดับที่ 8 เกษตรศาสตร์ VC ก็ยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกันค่ะ สรุปตารางคะแนนประเภททีมวอลเลย์บอลหญิงค่ะอันดับ 1 ขอนแก่นสตาร์ VC มี 6 คะแนนเท่ากันกับสุพรีมชลบุรี อีเทคค่ะมี 6 คะแนนเท่ากันนะคะอันดับ 3 ค่ะไดมอนด์ฟู้ด VC มี 4 คะแนนอันดับ 4 นครราชสีมาเดอะมอลล์ VC มี 3 คะแนนอันดับ 5 ค่ะทรีบอร์ดแบนนครนนท์2 คะแนนอันดับ 6 สโมสรโปรเฟก VC มี 2 คะแนนอันดับ 7 ค่ะ RSU VC มี 1 คะแนนส่วนสมุทรปราการ VC ยังไม่มีคะแนนอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนค่ะ และใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทุกทีมก็ทำการแข่งขัน 2 นัดเท่ากันทุกทีมนะคะและสัปดาห์ที่ 3 ของการแข่งขันไดกิ้นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก จะทำการแข่งขันในวันที่ 26 และ 27 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ทีมที่ชื่นชอบกันด้วยนะคะ และทั้งหมดก็เป็นผลการแข่งขันและสรุปตารางคะแนนในสัปดาห์ที่ 2 รายการไดกิ้นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลปี 2021 เก็บมาฝากจาก Dee TV ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ คลิปหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ